นายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวมอบนโยบายในการจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคณะรัฐมนตรีหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจรวมถึงหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมรับฟังด้วยนายกบอกว่าวันนี้เนี่ยรัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศในช่วงที่ประเทศเผชิญกับความท้าทายทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองซึ่งได้รับผลกระทบทั้งภายในและภายนอกประเทศและปัญหาโควิด สิบเก้า ส่งผลให้เศรษฐกิจฟื้นตัวช้าเศรษฐกิจโลกได้รับผลกระทบจากการเมืองระหว่างประเทศโครงสร้างอุตสาหกรรมที่กระจุกตัวมีไม่กี่หมวดสินค้าเท่านั้นปัญหาหนี้สินเกษตรกรที่เรื้อรังซึ่งปัญหาทั้งหมดนี้ทำให้ประเทศมีปัญหาอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะขณะที่สัดส่วนแรงงานต่อประชากรลดลงและรัฐใช้เงินมากขึ้นในการดูแลประชาชนความเปราะบางที่เกิดขึ้นจากหนี้สินหนี้ครัวเรือนค่าแรงขั้นต่ำไม่เป็นธรรมรวมถึงปัญหายาเสพติดทำให้เกิดภาวะทางการคลังทั้งในแง่การลงทุนสวัสดิการและสาธารณสุข ตอนที่เขาได้แถลงนโยบายที่จะปรับปรุงประเทศแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยนะคะเขาแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ระยะระยะแรกก็คือระยะสั้นเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่จะมอบให้กับคนไทยทุกคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปในระยะ สี่ กิโลเมตรเนี่ยสามารถที่จะนำเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทไปใช้กับร้านค้าแล้วก็ซื้อสินค้าในละแวกบ้าน สี่ กิโลเมตรรอบๆตัวได้ค่ะในระยะสั้นนี้นี้ในระยะสั้นนี้เนี่ยท่านนายกบอกว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูรายได้ด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัดฉีดเม็ดเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเข้าไปในระบบกระตุ้นทั้งอุปสงค์อุปทานในระยะเวลา หก เดือนทำให้เกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจซึ่งการที่จะผ่านนโยบายนี้ออกไปได้เนี่ยนะคะจะใช้มติครม.ตอนนี้ได้ตั้งคณะกรรมการเข้ามาดูแลในทุกด้านแล้ว ทั้งเรื่องของแอปพลิเคชันการหาแหล่งเงินการกำหนดระเบียบและสามารถใช้ได้แน่นอนภายในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะด้านการท่องเที่ยวก็เป็นหนึ่งในเรื่องระยะสั้นนะคะว่าในช่วงไตรมาสที่สี่ที่จะเกิดขึ้นนี้เนี่ย การท่องเที่ยวในประเทศไทยจะบูมขึ้นคือตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงของปลายปลายฝนแล้วใช่ไหมเธอเดี๋ยวพอฝนปุ๊บมันจะเข้าเรื่องมันจะเข้าช่วงซัมเมอร์เวียนเชื่อว่านักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยก็อยากจะมาที่ประเทศไทยอยากจะมาอาบแดดหรือว่าการท่องเที่ยวในช่วงนี้มันก็จะบูมมากขึ้นนั่นเองค่ะคุณเศรษฐาบอกว่าจะมีการฟื้นฟูภายในและภายนอกประเทศซึ่งได้ดำเนินการยกเว้นฟรีวีซ่าชั่วคราวสำหรับคนจีนและคาซัคสถานไปแล้วและจะเร่งดำเนินการกับประเทศอื่นๆมีการวางแผนและกำหนดมาตรการเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเช่นสนับสนุนค่าใช้จ่ายอำนวยความสะดวกหรือมาตรการอื่นๆที่เหมาะสมรวมทั้งพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวด้วยเช่นกันค่ะอีกด้านหนึ่งคือเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำที่หลายคนถามกันมานะคะว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย ตกลงจะเป็นอย่างไรเพราะเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยจะผลักดันให้ถึง สี่ร้อย บาทต่อวันได้เร็วที่สุด อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะที่รัฐบาลเพื่อไทยและคุณเศรษฐาได้ประกาศว่าเป็นภารกิจแรกๆที่ต้องการจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศ บอกว่าตอนนี้รัฐบาลจะทำประชามติเพื่อยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชนในระยะยาวค่ะตอนนี้เนี่ยคุณเศรษฐาบอกว่าจะทำให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืนครอบคลุมสามมิติทั้งการสร้างรายได้ขยายโอกาสและดูแลคุณภาพชีวิตและความมั่นคงเพื่อเพิ่มรายได้ภาคการเกษตรเปิดการค้าระหว่างประเทศและการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อดึงดูด การลงทุนเข้ามาในประเทศไทยในช่วงที่คุณเศรษฐาเดินทางไปประชุม ยู เอ็น เนี่ยนะคะก็ได้พบว่า คือคุณเศรษฐาเนี่ยเขาใช้ Twitter หรือว่า X บ่อยๆใช่ไหมคะแอปพลิเคชัน X ก็ได้อัปเดตนะคะว่าตอนนี้เนี่ยได้ไปคุยกับนักลงทุนใหญ่ๆระดับโลกมาแล้วหลายคนแล้วก็จะดึงดูดเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถยนต์หรือว่าบอกว่าไปคุยกับคุณอีลอนมัสก์มาแล้วเช่นเดียวกันก็ติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงส่วนเรื่องการดำเนินการมาตรการที่จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยสามารถที่จะปรับค่าแรงขั้นต่ำจากเมื่อกี้บอกว่าจะปรับจากสามร้อยเป็นสี่ร้อยคาดว่าจะปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็นหกร้อยบาทและปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองค่ะวันนี้เนี่ยนะคะคุณเศรษฐาได้พบกับ ผู้ว่าการธนาคารแห่งชาติคุณเศรษฐพุทธสุทธิวาทนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเดินทางมาพบคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อหารือเป็นการส่วนตัวการพูดคุยครั้งนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะก่อนที่ผู้ว่าแบงก์ชาติจะเดินทางกลับ ออกจากทำเนียบรัฐบาลผู้สื่อข่าวก็ไปถามนะคะว่าวันนี้คุยอะไรกันจะคุยเรื่องดอกเบี้ยหรือเปล่าที่เราถามไปเมื่อสักครู่นี้เองผู้ว่าแบงก์ชาติก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะต่อมาคุณเศรษฐาทวีสินได้โพสต์ภาพการหารือกับผู้ว่าแบงก์ชาติผ่านแอปพลิเคชัน X หรือว่า Twitter ชื่อเดิมที่เรารู้จักกันนะคะบอกว่าวันนี้ผมเชิญดอกเตอร์เศรษฐพุทธสุทธิวาทนฤพุทธผู้ว่าการแห่งประเทศไทยเพื่อหารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านเศรษฐกิจและการเงินเป็นการประชุมที่มีประโยชน์มากครับและหลังจากนี้ก็จะมีการนัดพบปะหารือกันเป็นลักษณะนี้ประจำทุกเดือนครับก็ถือว่าน่าจะติดตามกันได้นะคะว่าทุกเดือนเนี่ยเราจะได้เห็นทิศทางของเศรษฐกิจไทยเพิ่มมากขึ้นโน้ตดูนิดนึงนะคะว่าผู้ว่าการแบงก์ชาติคนปัจจุบันนี้เองเนี่ยเดิมทีเคยเป็นหัวหน้างานของคุณไหมสิริกัญญาตันสกุล คนที่อยู่พรรคก้าวไกลนะคะก็ไม่แน่ใจนะคะว่าการทำงานของคุณไหมสิริกัญญาเองจะได้รับอิทธิพลหรือได้รับการเรียนการสอนมาทางมาผ่านผู้ว่าแบงก์ชาติคนนี้ด้วยหรือเปล่าค่ะ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.